หลังจากที่ตอนแรกวัดไฟนะครับวัดความร้อนไปนะ ตัวจุดรวมไฟนะครับจากตัวสายนะครับ ตรงฝั่งนี้นะครับ มาที่เมนนะครับ ค่อนข้างร้อนนะครับ เราก็เลยเปลี่ยนนะครับเป็น กล่องขนาดใหญ่ขึ้นนะครับ เป็น4คูณ3นิ้วนะครับ ค่อนข้างใหญ่เลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ติดเข้าไปนะครับ แล้วก็เลย built in นะครับ เจ้าตัว detect นะครับ voltage ไปด้วยนะครับ ก็คือเรา detect รายตัวเลยนะครับ คือแบบ เป็นเครื่องต่อเครื่องไปเลยนะครับ ว่า voltage ไม่เกินไม่ขาดนะครับ ก็เลยติดตัว detect นะครับ แล้วก็วัด voltage ไว้แยกเลยนะครับ วัดโวลต์วัดแอมป์นะครับ ไว้หมดเลยนะครับ ทุกตัวนะครับ เราจะรู้การใช้ไฟนะครับ ไม่ให้เกินไม่ให้ขาดนะครับ แล้วก็เพื่อ ลดการไฟตกไฟกระชากก็มีการตั้ง delay นะครับ ว่า ไม่ให้มันติดทันทีเวลาไฟมานะครับ ไม่ให้แบบว่าไฟตกแล้วก็ยัง run ต่อนะครับ เราก็จะตัดไปนะนี่ตัว การไฟตกไฟกระชากนะครับ ตัวนี้ก็สั่งได้นะครับ ตัวละ490นะครับผมก็สั่งมาได้นะ แล้วก็ ตัวนี้ก็เป็นปลั๊กแยกนะครับ แล้วก็ เข้ากับตัว main นะครับ main เราก็เปลี่ยนใหม่หมดนะครับ เดินเป็นรางใหญ่นะครับ มาเข้าตู้แทนนะครับ แล้วก็ ติดอินเทอร์เน็ตติดกล้องเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมีเพิ่มอย่างอื่นเข้ามาเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นเหมืองอีกที่หนึ่งนะครับ ก็จะยาวไปนะครับ รองรับประมาณ 100 ตัว นะครับ เราก็จะเพิ่มตัวนี้ทุกตัวเลยนะครับ เพื่อควบคุมไฟนะครับที่เหมืองนะ แล้วตัวนี้ก็ จะมีแผ่นกรองนะครับ แผ่นกรองอากาศด้านบนนะครับ ตรงนี้นี่เป็นแผ่นกรองอากาศนะครับ เดี๋ยวเราจะอาจจะเปลี่ยนเป็นถุงลมนะครับ ในการกรองนะครับ ตอนนี้เป็นแผ่นกรอง ฟิลเตอร์นะครับ แบบใยแก้ว นะ แล้วก็ด้านในนะครับ ด้านใน ก็จะเน้นพัดลม ตรงนี้ก็เป็นคอมพิวเตอร์สำหรับมอนิเตอร์นะครับ จะลงโปรแกรมมอนิเตอร์นะครับ AnTool นะครับ ในการมอนิเตอร์นะครับ แล้วตัวนี้ก็เป็นพัดลมระบายอากาศแบบบานเกล็ดนะครับ 4 ตัว นะ โอเค ประมาณนี้นะครับ ที่นี่ในการขยายไปเรื่อยๆนะครับ ก็ใครสนใจสอบถามนะครับ ว่าจะติด การไฟตกไฟกระชากแบบไหนอะไรยังไงนะครับ หรือว่าติดเครื่องรุ่นไหนดีอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็สอบถามเข้ามาได้ หรือชอบสนใจเครื่องรุ่นไหนก็ inbox หรือการทำเหมืองแบบไหนนะครับ ก็ช่วยแนะนำให้ได้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ Jay BitcoinMiner นะครับ หรือเพจ เครื่องขุด Bitcoin หารายได้นะครับ Home Miner Shop นะครับผม Line แอดนะครับ แอดมาได้นะครับ วันนี้ลาไปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ